ครับเป็นขบวนรำสวยงามของน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ครับนะเป็นความสวยงามของลูกหลานของพี่น้องโดยแท้นะครับโดยการคิดโดยการสร้างสรรค์โดยการฝึกซ้อม
พี่ปั่นอยู่ไหนพี่ปั่นลำเหรอ
ของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา
ไม่รู้อ่ะพี่มุกบอกว่าพี่ป่านไม่ได้รำ
โรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์โดยท่านผู้อำนวยการกัลยาประสิทธิ์โรงเรียนที่2ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับได้นำนักเรียนมานะครับไล่รำความสวยงามนะครับไล่รำความตั้งอกตั้งใจของน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์แล้วท่านจะเห็นถึงความน่ารักท่านจะเห็นการตาให้พี่น้องได้ชมให้พี่น้องได้เห็นเป็นประจักษ์ว่านี่คืออัตลักษณ์นี่คือตัวตนนี่คือสัญลักษณ์ของเราลูกหลานชาวประโคนชัยไม่แพ้ความยิ่งใหญ่อลังการของอุบลราชธานีไม่แพ้ความยิ่งใหญ่ของนครราชสีมาเพราะเราไม่เหมือนใคร
ชุดไทยโดน ใช่ไหม
และเราไม่มีใครเหมือน
ไม่รู้อ่ะ ใส่ชุดไทยโดนถามพี่มุก
นี่คือตัวตนของเรา นี่คืออัตลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของเราเราเป็นชาวประโคนชัย
เขาเห็นนมเทวดาด้วยอ่ะทำไมเทวดาชอบโชว์นม
อันนั้นกินนารี
ฮะ
อันนั้นอ่ะ
พี่อะไรนะ
ด้านหลังรถคือกินนารี
เพชรคน